ก่อนจะออกไปสู้งานตอนเช้าค่ะ เปิดประตูบ้านมาแล้วก็มาดื่มด่ำกับธรรมชาติ ดื่มด่ำกับความสุข เอาพลังให้เต็มปอดค่ะ แล้วก็ออกไปสู้งานต่อจ้า สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ช่างเคียนแม่ขัวมุงค่ะ ตีนดอยสุเทพ นี่ ไม่ใช่ตีนดอยอ่ะ ก็ไกลกันไม่เท่าไหร่ สิบสามองศาเจ้า หนาว อากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ดู ใส่อย่างนี้ยังไม่พอเลยนะคะเนี่ย หนาวมากเลย เออ สิบสามองศา อันนี้สายแล้วนะคะ เจ็ดโมง เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสี่สิบละ อากาศเย็นมาก วันนี้พามาดูธรรมชาตินะจ๊ะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติอากาศเย็นให้ได้มากที่สุดเพราะเดี๋ยวมันก็จะร้อนแล้วจ้ะ ขอบอกว่าเห็ดเจอความเย็นน็อกหมดเลยค่ะ ดู ออกแบบนี้เลย เพราะว่าเขาเจอความเย็นค่ะ น็อกหมดเลยทั้งสองโลง เห็ดขอนอีกสามโลง น็อกเลยจ้า เพราะว่าเย็นลงแบบต่อเนื่องค่ะ โอ้ย แคปอย่าถามว่าขายค่ะ กินยังไม่พอเลยจ้ะตอนนี้ แสงจะสว่างแค่ไหนก็ส่องไปที่ใจไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณไม่เปิด มันเอง เดินพามาดูนกดูอากาศสดชื่นยามเช้าดูดอกไม้ค่ะ มาตัดน้ำเต้า ไปแกงจ้า มีเสียงนก เรามีเรามีเพื่อนมาวิ่งเล่นด้วยนะจ๊ะค่ะ นี่ว่าไงจ๊ะ โน้หลายตัวเลย เดี๋ยวเราจะพามาอัปเดตน้ำเต้าค่ะ อย่าตกใจกันนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งถ่ายไปเมื่อสองวันที่แล้ว เพิ่งลง ถ่ายตอนเย็นด้วยนะอันนี้ นี่ลูกใหญ่มาก มันใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้ยมันใหญ่แล้ว ได้เวลามึง ได้เวลากินแล้วนะ ขอกินนะจ๊ะทีนี้ ขอไปกินนะจ๊ะ น้ำเต้าลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ น้ำเต้าลูกใหญ่ๆ ตัด ขอตัดไป โอ้ใหญ่จริงๆนะนี
โอ้โหย่าเดี๋ยวมันเก๋เนอะย่ารีบเอาเลย
่